สวัสดีค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับจ้า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านมา Check-in กันที่ ตลาดหัวปี ตลาดสร้างสุข ชุมชนร่วมสร้าง จังหวัดสระบุรี ตลาดหัวปีนั้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ อาหารการกิน หรือผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นมิตรกับสุขภาพ ที่เป็นของดีของดังของเด็ดในจังหวัดสระบุรี ส่วนบรรยากาศภายในตลาดหัวปีจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของตลาดหัวปีนะครับ ที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน นั่นก็คือการให้นักท่องเที่ยวได้ใช้ตะกร้าแทนการใช้ถุงพลาสติกนั่นเองครับ นอกจากจะเป็นตลาดที่ดีต่อใจแล้ว ดีต่อสุขภาพแล้ว ยังเป็นตลาดที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ และนอกจากบรรยากาศสวนไผ่ที่ร่มรื่นแล้วนะครับ ก็ยังมีนาบัวที่เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจอีกหนึ่งจุด ที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมตลาดหัวปี พร้อมกับมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ และสำหรับใครที่อยากจะดื่มด่ำกับบรรยากาศของธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยความร่มรื่น ในรูปแบบของตลาด ก็ขอเชิญมา Check-in กันได้ที่ ตลาดหัวปลี อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี โดยจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้า ถึงเวลา ห้าโมงเย็น โดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ จะเป็นตลาดหัวปลีฉบับมินิ ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ จะเป็นตลาดหัวปีเต็มรูปแบบ และอย่าลืมมา Check-in กันเยอะๆนะครับ